มาโอเคเดี๋ยวฟ้าจะชี้แจงเพื่อที่ว่ามันจะได้ จบเจ้ากันไปสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นหลายๆคนอาจจะงงว่า ตื่นเช้ามาก็คือเจอดราม่าเลยมันเป็นยังไงที่ไปที่มาเอาอย่างนี้ก่อนนะ <coughs> พี่ฟ้าเป็นคนพูดชัดเจนตรงๆเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็จะมีทั้งหมด3คนก็คือพี่ฟ้า สุลักษณ์แล้วก็มีนา เราจะพูดกันตรงๆ เป็นคนที่อคติกับใครไม่เป็น แม้กระทั่งบางคนที่มาด่าพี่ฟ้า คนที่มาว่าพี่ฟ้าโดยที่เขาไม่ได้รู้จักพี่ฟ้าพี่ฟ้าไม่เคยว่ากลับ ไม่เคยอะไรกลับ เป็นคนที่โกรธคนยากแต่เป็นคนที่เสียใจง่าย โดยเฉพาะเวลาที่เรา รู้สึกดีกับใคร เอ็นดูใครแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรา ได้รับกลับมา มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งพี่ฟ้าก็จะเสียใจมากกว่าปกติทั่วไปนิดนึง อย่างในกรณีที่เกิดขึ้น เอาพูดถึงส่วนตัวพี่ฟ้ากับมีนาก่อนละกันตัวพี่ฟ้าเองเนี่ยจริงๆอ่ะ ด้วยความที่น้องเขาเป็นผู้เข้าประกวดเนี่ยเราไม่มีอคติอะไรอยู่แล้ว สิ่งที่แนะนำไปว่าน้องเป็นคนที่พูดเราไม่สวย แต่หน้าน้องสวยมาก พี่ฟ้าไม่ได้เพิ่งเจอมีนาตอนที่น้องเข้ากองประกวดน้องมีโอกาสได้มาเป็นแขกรับเชิญในซีรีส์ Show Me Love เราได้เจอน้องตรงนั้นแล้ว ยังบอกว่าแบบน้องคนนี้ หน้าสวยมากสวยมากจริงๆ เอ็นดูเพราะว่าเราเห็นความเป็นสตาร์ในตัวเขาลางๆตั้งแต่ที่เขาได้รับเชิญมาเล่นซีรีส์ หน้าสวยจริงๆ ก็ยังเอ็นดูยังรู้สึกบอกพี่ซันว่าเฮ้ยพี่ซันเองก็รู้ว่าพี่ฟ้าเอ็นดูตัวมีนา <coughs> มากน้อยแค่ไหน ให้เราก็รอดู ผลงานน้องโอเคน้องจะเข้ากองแล้วจะเป็นอย่างไรจับตาดูอะไรเงี้ย เป็นอีกหนึ่งคนที่ ให้ความสนใจเหมือนกัน ส่วนในคำแนะนำที่เราแนะนำเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ว่าตัวมีนาเองเขามีประเด็นดราม่าในเรื่องของการไลฟ์สดแล้วก็พูด คนบอกว่าน้องเป็นคนพูดเรียวๆน้องเป็นคนพูดตรงๆ การพูดตรงพูดเรียวไม่ผิด แต่ คุณต้องดูความเหมาะสมในบริบท ในจุดที่คุณอยู่ ถ้าคุณไลฟ์คุณไม่ได้เป็นผู้เข้าประกวดคุณไลฟ์อยู่กับบ้านกับเพื่อนและเล่น เต็มที่ไม่ผิดแต่พอการที่เรามาอยู่ เป็นผู้เข้าประกวด ขององค์กรการพูดตรงหรือพูดเร็วที่คุณรู้สึกว่าโห คนบอกว่า มันดูเรียวนี่มันเนี่ยเราก็ต้องดูบริบทในความเหมาะสมแค่นั้นเอง ถ้าน้องปรับได้มันจะ perfect บอกอยู่ว่าเป็นคนที่สวยมาก แต่เวลาพูดหนูต้องปรับถ้าหนูปรับได้ ครึ่งระยะทางอีก15วันที่เหลือถ้าหนูปรับได้มันดีกับตัวหนูเอง มันดีกับตัวหนูเอง แฟนคลับไม่ได้มีแค่แฟนคลับนอกด้อมมันมีทั้งกลุ่มนางงามหรืออะไรก็ตามถ้าหากว่าหนูได้รางวัลหรือหนูติดนู่นติดนี่มันจะได้ไม่ย้อนแย้งเพราะตัวพี่ฟ้าเคยผ่านมาก่อน โดนหนักมากตอนเป็นผู้เข้าประกวด คำแนะนำคำด่าดราม่ารายวันรายชั่วโมง แต่ละเอามาปรับ และไม่เคยเอามาพูดล้อเล่น โหมดจริงจังคือโหมดจริงจังเล่นคือเล่น การแนะนำคือ1แสดงว่าคุณอยู่ในจุดของ การได้รับความสนใจเข้าใจไหมว่าแบบ ถ้าพี่ฟ้าไม่ได้แนะนำแค่ตัวมีนา แนะนำทุกคน เวลาที่เจอ แนะนำหมดน้องคนนี้ต้องแก้เรื่องอะไร น้องคนนี้ต้องแก้เรื่องอะไรถ้ามีโอกาสได้เจอจะเดินไปบอก แล้วบางคนบอกว่าถ้าหวังดีทำไมไม่บอกกันหลังบ้านแล้วพี่ฟ้าต้องบอกหลังบ้านทุกคนไหม ทำไมไม่โทรคุย พูดแบบตลกมากมันจะโทรคุยยังไงมันต้องโทรคุยทุกคนไหมคุณมีสิทธิ์อภิสิทธิ์อะไรมากกว่าคนอื่นที่เราจะต้องโทร ทุกอย่างทุกคนก็ต้องได้รับความเท่าเทียมกัน ถูกไหม ต้องมอง ในความเป็นจริงว่าตอนนี้มันคือช่วงการประกวด แค่นั้นเอง สำหรับไลฟ์เมื่อวานที่เกิดขึ้น ทำไมพี่ฟ้าถึงเสียความรู้สึกเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราแนะนำด้วยความหวังดีเพราะเราลึกๆในใจเราเชียร์เขาด้วยซ้ำถ้าเขาปรับได้นะมันจะได้ไม่ค้านคนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องโดนคนอื่นว่าไม่ได้มีแค่แฟน คลับอย่างเดียวที่จะโอบกอดเขาไปได้ตลอด แฟนคลับไม่สามารถที่จะโอบกอดเขาไปได้ตลอดจะคอยโอบเขาไปได้หรอเฮ้ยสิ่งที่อยู่เป็นดีแล้วสิ่งที่อยู่ทำมันดีแล้วนะ เขาต้องปรับแต่ที่เสียความรู้สึกคือ moment ที่เราเห็นน่ะมันคือ moment ที่ หัวเราะ คุยกันสนุกสนาน กับคำแนะนำที่เราจริงจังนะเว้ยเรา อยากให้คุณปรับเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเองมันจะตัดสินแล้ว แค่นั้น วิธีการให้กำลังใจ มีเยอะแยะมากมายที่รู้สึกว่าถ้าตัวเองเคยผ่านมาก่อนในการเป็นผู้เข้าประกวดอันนี้พี่ฟ้าหมายถึงสุลักษณ์นะ ในการที่เคยเป็นผู้เข้าประกวดมาก่อนคุณต้องรู้สิว่าการให้กำลังใจคนเป็นยังไง ควรพูดแบบไหน แต่สิ่งที่คุณพูดอะคนนอกหรือคนอื่นเขาก็ดูออกว่า คุณแบบโห ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าภาพที่มันออกมาพี่ฟ้าพูดตรงๆพี่ฟ้าไม่ตลก ไม่ได้ตลกด้วย ตัวพี่ฟ้ากับสุรักษ์เองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะพูดงี้ก่อนว่าตอนอยู่ในกองเราไม่ได้สนิทกัน เราไม่ค่อยได้คุยกัน หลังจากจบการประกวดมา เขาก็มีเส้นทางของเขาพี่ฟ้าก็มีเส้นทางของพี่ฟ้าเราต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตต่างทำงานกันไป หลายครั้งที่ เราได้ยินมาว่าแบบเอ้ยเขา พูดถึงเรานะเขานู่นนี่นั่นแต่พี่ฟ้าไม่เคย รู้สึกว่าพี่ฟ้าไม่เคยไม่ได้ฟังไม่ได้สนใจเรารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงเราเขาไม่ได้หมายถึงเราหรือเขาไม่ได้อะไรอย่างนี้หรอก ที่ผ่านมาไม่เคยอะไรเลยเคยเห็นพี่ฟ้าอะไรไหมล่ะไม่เคยสักครั้งเดียว แม้กระทั่งบางครั้งที่เขาขึ้นไลฟ์แล้วมีการพูดถึงใช้คำว่าแดดดีนู่นนี่นั่นเราก็ไม่เคยอะไร เราแบบโอเคเขาอาจจะเป็นแบบนั้นเมื่อไม่นานมานี้พี่ฟ้าได้มีโอกาสได้เจอเขา ไม่นานมานี้ เขาเดินมาหาพี่ฟ้าแล้วบอกว่า แม่ หนูขอโทษนะถ้าหากหนูเคยพูดถึงแม่ในทางที่ไม่ดีหรือหนูเคยพูดอะไรไม่ดีกับแม่ แล้วพี่ฟ้าก็รู้สึกว่าอ้าว เคยพูดเหรอ ก็เลยไม่ได้อะไรก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรไม่ช่างมัน ที่ผ่านมาก็คือไม่เคยอคติไม่เคยอะไรเลยไม่เคยอะไรกับคนอะไรทั้งนั้น แล้วก็ยังจอยก็ยังแบบเฮ้ยเต้นด้วยกันก็ยังอะไรกันอยู่ เรารู้สึกว่าคนอาจจะเข้าใจไปผิดว่าที่ผ่านมาเวลาที่เขาพูดถึงเราเขาอาจจะเป็นบุคลิกแบบนั้นเขาอาจจะเป็น character แบบนั้น คงไม่มีอะไรคงไม่ได้เป็นอะไรหรอก ก็คิดว่าโอเค จอยเจอกันก็จอยนู่นนี่นั่น ตอนที่เขาพูดพี่ฟ้าไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะก็ยืนกันหลายคนทุกคนก็ได้ยิน แต่พอมาวันนี้ สิ่งที่พี่ฟ้าเห็นมันเราทุกคนจะไม่ให้เสียความรู้สึกได้ยังไง เข้าใจความรู้สึกพี่ฟ้าไหมเราพูดกันตรงๆ ถ้าไม่มีอะไรที่พี่ฟ้าพูดแล้วมันไม่จริงแย้งได้เลย แล้วจะไม่ให้เสียความรู้สึกได้ยังไง คุณเพิ่งมาพูดกับเรา แล้วเมื่อวานคือคำที่คุณพูด ใครบอกแทนที่จะแนะนำน้องให้น้องไปในทางที่ควรจะต้องปรับแทนที่จะแนะนำน้องให้น้องปรับได้ถูกต้องและคุณหวังดีกับเขาจริงๆ คุณต้องดูสิว่าแฟนนางงามหรือว่ากลุ่มคนอื่นอ่ะเขาพูดกันยังไงบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะอวยกันไปในทางผิดๆ รักน้องต้องบอกน้องตรงๆน้องจะได้แก้ให้ตรงจุด ไม่ใช่ว่าไลฟ์คุยกันสนุกแล้วบอกว่า ไม่สวยพูดแล้วไม่สวยจะให้ทำยังไงก็คนมันหล่อ แล้วไปบอกว่าคนที่พูดอคติ แล้วมีนาก็ดันพูดกลับไป ว่า จะให้ทำไงก็คนมันเท่เกิน เอา แล้วบอกพี่ฟ้าอคติ หนูเอาคลิปมา แล้วช่วยตอบพี่ฟ้าที เพราะเสียความรู้สึกมากนะปกติเป็นคนที่
พูดแล้วมันหล่อ ให้ทำไงอ่ะ
เอ
เออบอกว่า เวลาพูดแล้ว
อ่ะฟังแค่เสียงพอ
แบบว่าดูแบบไม่สวย มีคนพูด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็บอกไปดีว่าเวลาพูดแล้วมันหล่อให้ทำไงอ่ะ
คนมันแบบมันเท่เกินอะทำไงได้
เออ
ก็คนมันเท่เกินทำไงได้ นั่นแปลว่าหนูเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด แล้วแฟนคลับบอกว่า แฟนคลับน้องบอกพี่ฟ้าอคติ น้องเป็นแพ้รับบาปไปเลยโดนไปเต็มๆมีนาไม่ได้เห็นด้วยมีนา ยิ้มแห้ง แต่พี่ฟ้าถามหน่อย ว่าถ้าน้องไม่ได้เห็นด้วยน้องจะพูดกลับทำไมว่าก็คนมันเท่เกิน ช่วยตอบพี่ฟ้าหน่อย เราคุยกันด้วยหลักเหตุและผล ถูกไหม ในความขี้เล่นในความติดตลกในความเลียวอะไรก็ตาม แต่มันทำร้ายความรู้สึกคนอื่น แค่นั้นเอง ไม่ได้หมายความว่า <coughs> หลังจากนี้น้องจะไม่เข้ารอบน้องจะตุบน้องจะอะไรพี่ฟ้าไม่ได้มีบทบาทในการที่จะชูตหรือในการที่จะเลือก พี่ฟ้าไม่ใช่คนที่จะไปพูดอยู่แล้วว่า อย่าเลือกน้องนะเพราะน้องเป็นอย่างนี้พี่ฟ้าไม่ใช่คนแบบนั้น ไม่ต้องกลัวว่ากระแสนี้จะทำให้น้องตุบ สิ่งที่จะทำให้น้องไปได้ไกลหรือจะไปได้ต่อแค่ไหนนั่นคือ ผลงานของหนู หนูสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ได้ ว่าหนูไม่ใช่คนแบบนั้น พิสูจน์ตัวเองเอา แล้ว ไม่ต้องมาถามพี่ฟ้าแล้วไม่ว่าจะเป็น ตัวน้องหรืออะไรก็ตามเพราะว่าพี่ฟ้ารู้สึกว่า ครั้งนี้มันเจ็บนะมันเสียความรู้สึกมันเสียใจตรงที่ว่า พอเราแนะนำก็เป็นแบบเนี้ย เวลาเราจะเจาะใครสักคนหนึ่งเวลาเราเห็นนะเรารู้สึกว่าเราอยากแนะนำในฐานะที่ไม่ได้เป็นคนเก่งแต่เคยผ่านมาก่อน เวลาแนะนำใครทีนึงคนนี้ก็มีผีเลี้ยงคนนี้ก็มีแฟนคลับคนนู้นก็มีนู่นนี่นั่นพอแนะนำไม่ถูกใจก็หาว่าอคติหาว่ามองไม่เห็นหาว่านู่นนี่นั่นแนะนำทีนึงก็เหนื่อยใจ แต่อย่าลืมสิว่ามันต้องมาทำงานด้วยกัน คุณได้ตำแหน่งไปหรือคุณเข้ารอบไปคุณต้องมาทำงานด้วยกันไง เราเห็นว่าเอ้ยอันเนี้ยถ้าปรับได้ดีบางคนคือเอาไปใช้แล้วเขาปรับแล้วเขาก็ทำได้ดีจริงๆ พี่ฟ้ายกตัวอย่างง่ายๆ3คนพิมจิคณาเว้ง คือบอกแล้วเจาะแล้วเขาทำได้แล้วมันทำออกมาดีจริงๆ เราจะไปหวังร้ายกับน้องทำไมเราอยากเห็นองค์กรเติบโตไปได้ดีใครที่มีโอกาสใครที่เราเห็นแววว่าเฮ้ยเขาไปได้อีก ได้อีก ทำ <coughs> แก้ให้ตรงจุด เราจะอคติทำไมอ่ะถามแค่นี้ เราได้อะไรพี่ฟ้าได้อะไร ที่ออกมาพูดนี่เพราะว่าบางคนไหลไปเรื่อยโยงประเด็นไปมั่วซั่วไปหมด ไม่พูดก็ตีความกันไปอีกแบบ อยากให้พูดตรงๆก็จะพูดตรงๆซึ่งไลฟ์นี้ อะไรไม่จริงแย้งมา เครียดเมื่อคืนนอนไม่หลับ เสียความรู้สึกเสียใจ เอาเป็นว่า ตัวพี่ฟ้าเองไม่เคยเวลาแนะนำใครไม่เคยมั่นใจว่าตัวเองแบบว่าโหฉันเป็นคนเก่งนะเธอต้องฟังฉันฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนนู่นนี่นั่นแต่พี่ฟ้าแนะนำเพราะตอนที่พี่ฟ้าเป็นผู้เข้าประกวดอะ โดนทุกเรื่องโดนทุกวันถึงกระทั่งขึ้นไลฟ์บางทียังเก็บอาการตัวเองไม่อยู่ขึ้นไลฟ์ร้องไห้ก็มีนู่นนี่นั่นก็มีเสียใจ ทุกอย่างโดนมาหมดแล้วในฐานะที่เราไม่อยากให้เห็นเรารู้ว่ามันทรมานแค่ไหนในการที่ เวลาเราทำดีหรือเราแก้เราไม่รู้ว่าเราต้องแก้อะไรอะแล้วเวลาเราโดนคนอื่นว่าบางคนแม่งว่าไม่บอกด้วยให้เราต้องปรับอะไรว่าอย่างเดียวเพราะไม่ชอบเพราะอคติ เราเข้าใจความรู้สึกดีว่ามันทรมานแค่ไหนในช่วงการเก็บตัว วันหนึ่งที่พี่ฟ้าประสบความสำเร็จและยืนอยู่ตรงนี้ เวลาเรามองเห็นน้องๆอ่ะ เราแค่ไม่อยากให้เขา โดนความรู้สึกเหมือนเราที่ฟ้าใช้คำพูดที่ ซอฟที่สุดแล้ว <coughs> ซอฟที่สุดแล้วเพื่อให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาแก้ได้นะตรงนี้ดีเลยแต่ละคนแต่ละคน ไม่ต้องให้ใครมาว่า ถ้าเขารู้ว่าเขาต้องแก้อะไรตรงจุด เราจะไม่อวยกันแบบผิดๆเราจะไม่โอบกอดเขาแบบผิดๆ เฮ้ยสิมันจะได้ไปทำงานด้วยกันวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกันหรือวันหนึ่ง ใครที่ไม่ได้เข้ารอบใครที่คุณก็ยังสามารถที่จะไปสร้างงานสร้างอาชีพด้วยตัวคุณเองได้ใน ต่อไปภายข้างหน้า แค่นั้นเอง สำหรับพี่ฟ้าถือว่าทำเต็มที่สุดๆแล้วในการที่ แนะนำในการที่เรา ไม่มีอคติอะไรกับใครเลยอะพูดตรงๆด้วยความหวังดีล้วนๆพอเราทำอะไรด้วยความหวังดีหรือด้วยความที่เราแบบแล้วเรา รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวตลกเราก็ไม่โอเคไง พี่ฟ้าตลกแต่ไม่ตลอดจริงๆบางคนก็เห็นว่าใจดีก็ไม่เกรงใจ เห็นว่าไม่อะไรหรอกไม่ค่อยอะไรกับใคร ก็ไม่ได้หมายความว่าจะพูดหรือจะทำอะไรก็ได้ ขอให้เป็น บทเรียนละกันจะได้ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นด้วย เสียความรู้สึกจริงๆแค่นั้นแหละ พี่ฟ้าจะบอกว่าที่บอสเขาโมโหอ่ะมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาว่าพี่ฟ้าหรอก แต่มันคือการให้เกียรติกันและกันเฉยๆ ระหว่างคนนอกกับคนในองค์กร มันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าบางคนบอกใช้คำว่าแบบโอ้โห แตะไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ แบบนั้นทุกครั้งเสมอไป มันคือการให้เกียรติกันเฉยๆ ระหว่างนี้มันคือการปฏิบัติหน้าที่มันคือการประกวด การ แซวเล่นการคุยอะไรกันทำได้ไม่ผิดไม่มีใครว่าเลยแต่ต้องดูในความเหมาะสม แค่นั้นเอง เวลาผิดรับให้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับ รู้จักที่จะเรียนรู้ที่จะขอโทษ เรียนรู้ที่จะปรับตัวเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่เหมาะไม่ควรขอโทษหรือยัง รู้สึกหรือยังว่าตัวเองทำพลาดตรงไหน ถ้ายังมั่นใจในตัวเองต่อไป แล้วมันจะทำงานด้วยกันอย่างไร หรือว่าการที่ไม่แคร์นั่นเป็นการสื่อสารให้รู้แล้วว่า มือสั่นเลย <laughs> ให้รู้แล้วว่า ไม่ได้จริงจัง พี่ฟ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะ <coughs> วันที่บอส ทะเลาะกับอุ้ม มิสแกรนด์ชุมพร พี่ฟ้าไปเข้าห้องน้ำมากลับมาตกใจเลยว่าเฮ้ย จำไว้นะเวลาที่เขา รู้สึกกับใครมากเขารักใครมากเขาจะโมโหมากแค่นั้นเอง เวลาใครที่โดนหนักมากๆพี่ฟ้า ก็เคยโดน หนูดีมาริมาชมพูก็เคยโดน เขาว่าเหมือนกันเคยโดนเขาฟาดเหมือนกัน เคยผ่านมาแล้ว วันหนึ่งเห็นเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนั่นแปลว่าเขารู้สึกมากเขาเลยเสียใจ แต่เขาเป็นคนที่พูดแล้วคือเขาเป็นผู้ใหญ่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบตรงแล้วเขาจุดไปเลยชี้จุดไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่หมายความว่าตัวพี่ฟ้าไม่เคยโดนทุกคนก็รู้ดราม่าที่ผ่านมาพี่ฟ้าก็เคยโดน ทุกคนเคยโดนหมด อย่างตัวอุ้มโดนแต่ว่าอุ้มเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เห็น เขามาขอโทษเขามาพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจเขาพลาดจริงๆเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวเขานู่นนี่นั่น สุดท้ายฟ้าก็เห็น บอสก็ยังชมอุ้มอยู่เลยนั่งอยู่ในรถ เขาก็ไม่ได้โกรธแบบว่า <coughs> บางคนคิดว่าโห เกลียดแล้วขนาดนี้โกรธแล้วนู่นนี่นั่นแต่พี่ฟ้าเชื่อว่าลึกๆจริงๆในใจอะ ไม่หรอก แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆพอเวลาผ่านไปคนเราพิสูจน์ตัวเองอะ เขาเห็น เขาก็ชม เขาก็หาย ของเขา เพราะฉะนั้นเหมือนกันเวลาที่คุณโดนว่าหรือเวลาที่คุณโดนอะไรก็ตาม พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ตัวเองให้ได้ หลังจากนี้ พูดไปก่อนว่าพี่ฟ้าไม่ได้ หลังจากนี้นะ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้อคติ ที่ออกมาพูดเพราะว่าเสียความรู้สึก เพราะเราเอ็นดู <coughs> และเราให้ความสนใจ แค่นั้นเอง หลังจากนี้จะเป็นยังไง ก็ แล้วแต่ที่เราจะเป็นไป เอาที่ว่าเรามั่นใจแล้วเราก็สบายใจแล้วกัน เพราะอะไรพี่ฟ้าถึงต้องออกมาพูดเพราะว่าคนไหล และ ไม่รู้จุดประสงค์ ในสิ่งที่เกิดขึ้น ไหลไปเรื่อยเลยบางทีเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบโห คิดได้ยังไง ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากให้แนะนำพี่ฟ้าก็จะแนะนำต่อไป ส่วนใครที่พี่ฟ้ารู้สึกว่า มันเหนื่อยจังเลย และมัน ช่างมัน ก็ตามนั้นเลย อย่าไม่ต้องกลัวว่าจะเกลียดหรือจะโกรธอะไร แค่ปล่อยเฉยๆ